จากที่เครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคมจังหวัดกระบี่ได้ร่วมกันกำหนดเป้าหมายอนาคตของคนกระบี่จัดทำแผนยุทธศาสตร์ 10 ปีของเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดกระบี่ตามมติการประชุมเครือข่ายภาคประชาชนสภาองค์กรชุมชนตำบลระดับจังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พศ 2562 โดยได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทั้งสิ้น 7 ประเด็นยุทธศาสตร์ภายใต้วิสัยทัศน์พัฒนาแบบมีส่วนร่วมมุ่งสู่สังคมกระบี่อยู่เย็นเป็นสุข
แต่ละยุทธศาสตร์ได้มีการแต่งตั้งประธานผู้รับผิดชอบมีกลไกขับเคลื่อนเป้าประสงค์กลยุทธ์แผนการดำเนินงานแผนสนับสนุนการขับเคลื่อนทั้งติดตามประเมินผลสรุปผลงานการขับเคลื่อนงานในประเด็นยุทธศาสตร์ทุกระดับ ส่งเสริมกระบวนการให้ชุมชนลุกขึ้นมาจัดการตนเองสร้างชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง ยุทธศาสตร์ที่ 4 การจัดการสวัสดิการโดยชุมชนครบวงจร
เป้าประสงค์เพื่อยกระดับการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนให้เป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงของชุมชนฐานรากฟื้นฟูทุนทางสังคมความเข้มแข็งชุมชนในการจัดการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเปิดโอกาสให้ทุกพื้นที่สามารถจัดตั้งและพัฒนาคุณภาพสวัสดิการชุมชนอย่างทั่วถึงบนพื้นฐานการให้อย่างมีคุณค่าและการรับอย่างมีศักดิ์ศรีเพื่อสนับสนุนการพัฒนาความเข้มแข็งและสมทบงบประมาณกองทุนสวัสดิการชุมชนที่มีการจัดตั้งขึ้นให้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการขยายฐานสมาชิกให้ครอบคลุมพื้นที่ตำบลมากยิ่งขึ้นและพัฒนาสวัสดิการชุมชนให้มีความหลากหลายขึ้นเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงบูรณาการชุมชนท้องถิ่นและภาครัฐในการจัดระบบสวัสดิการชุมชน ปัจจุบันปี 2564 ตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนระดับตำบลและเทศบาลมาแล้วทั้งสิ้น 56 กองทุนได้มีการจดแจ้งการจัดตั้งกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงได้มีการสนับสนุนให้เกิดกลไกขับเคลื่อนงานสวัสดิการชุมชนในระดับจังหวัดที่มีองค์ประกอบที่มาจาก 3 ภาคส่วน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดกระบี่ล่าสุดเมื่อปี พ.ศ. 2563 มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานและมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่เป็นฝ่ายเลขาร่วมดำเนินงานมีผู้แทนจากหน่วยงานองค์กรในระดับจังหวัดเป็นคณะกรรมการและมีสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนสำนักงานภาคใต้สนับสนุนด้านวิชาการและงบประมาณสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชน
ผลที่คาดว่าจะได้รับชุมชนท้องถิ่นมีระบบสวัสดิการชุมชนที่ดูแลประชาชนดูแลกันเองได้อย่างทั่วถึงลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาล เกิดระบบความเอื้ออาทรของชุมชนและสังคมให้เกิดการดูแลช่วยเหลือกันโดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เช่นผู้สูงอายุเด็กถูกทอดทิ้งและคนพิการ เกิดการขยายผลการจัดสวัสดิการในรูปแบบการเงินสู่การจัดสวัสดิการเรื่องอื่นๆเช่นป่าชุมชนการอนุรักษ์ลุ่มน้ำชายฝั่งความมั่นคงของแหล่งอาหารและสิ่งแวดล้อมที่ดีเกิดการสร้างบทเรียนองค์ความรู้กระตุ้นให้เกิดการลงทุนและกลไกความร่วมมือระหว่างชุมชนกับท้องถิ่นเกิดการเชื่อมโยงกองทุนที่มีอยู่ในชุมชนให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเกิดการปรับระบบสวัสดิการของชาวบ้านให้ไปเชื่อมโยงกับระบบสวัสดิการอื่นๆของหน่วยงานเพื่อให้เกิดการบริการอย่างทั่วถึงและเป็นต่อไป